ชั้น สิบสี่ เนี่ยของกรณีของคุณทักษิณนั้นก็ใช้เกณฑ์ปกตินะคะแล้วก็ปฏิบัติเหมือนเรือนจำโดยทั่วไปแต่ดิฉันขอย้ำค่ะว่า เท่าที่ดิฉันไปตรวจสอบมานะคะท่านประธาน ตามกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำนะคะปี หกสาม เนี่ยเขาได้ระบุนะคะห้ามผู้ต้องขังอยู่ห้องพักพิเศษแยกจากผู้ป่วยโดยทั่วไปนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยดิฉันคิดว่าประเด็นนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะท่านประธานว่ามีกฎของกระทรวงที่ระบุเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนนะคะดิฉันจึงขอย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะว่าท่านรัฐมนตรีได้มีการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างไรคะที่จะทำให้สังคมนั้นได้มั่นใจค่ะว่าจะไม่นำไปสู่การเลือกปฏิบัติในประเด็นนี้นะคะสุดท้ายค่ะท่านประธานดิฉันคิดว่าณวันนี้เนี่ยเรามีเวลาอย่างค่อนข้างจำกัดนะคะดิฉันจึงขอ ฝากนะคะให้ท่านรัฐมนตรีได้ช่วยส่งเอกสารนะคะรายละเอียดต่างๆที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอกสารที่ท่านได้แจ้งไว้นะคะว่าท่านรออยู่จากทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะคะแล้วก็ขอให้ท่านรับปากค่ะว่าจะส่งเอกสารดังกล่าวมาชี้แจงค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ท่านประธานคะดิฉันยังมีเวลาเหลืออยู่ค่ะประมาณสองนาทีอาจจะขอ
ได้ครับได้
ยกเวลาในส่วนของดิฉันให้กับท่านรัฐมนตรีได้ชี้แจงเพื่อความ
ได้ได้ได้
กระจ่างแก่สังคมไทยค่ะเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับขอบคุณ <coughs> คุณชลธิชามากครับเพราะประเด็นนี้เป็นประเด็นที่สำคัญคนทั่วประเทศก็สนใจเช่นเดียวกันเพราะนั้นผมจะขออนุญาตให้ท่านรัฐมนตรีตอบ <coughs> ก็คุณชลธิชาอนุญาตครับเวลาของท่านสองนาทีก็ให้ท่านรัฐมนตรีตอบภายในเวลาสองนาทีนะครับเพราะว่าวันนี้มันกระทู้สด มัน มาครบทุกคนครับสามกระทู้หมดเลยเพราะนั้นจะอนุญาตให้เกินมากกว่า กระทู้ละครึ่งชั่วโมงน่าจะไม่ถูกต้องแต่นี้คุณทิชาได้กรุณาให้ขอบคุณมากครับเพราะ เป็นที่สนใจประชาชนทั่วประเทศเหลือเวลาสองนาทีเชิญท่านรัฐมนตรีตอบได้ครับ
ครับ ก็เรียนว่าตามรายงานที่ปรากฏมาให้ผมเนี่ย ชั้นสิบสี่ไม่ใช่เป็นชั้นพิเศษนะครับแต่ว่าวิธีการเรื่องความปลอดภัยก็มี ผมยังพบเป็นผู้ใหญ่เลยก็ไปเยี่ยมญาติอยู่ชั้นสิบสี่เหมือนกันแต่ว่าเป็นคนละส่วนแต่ว่าเรื่องการระบบการรักษาความปลอดภัยของราชทัณฑ์มีอันนี้ คือสิ่งที่ แล้วการยืนยันจากเอกสาร กรณีที่จะถามว่าผมหลังจากผมได้รับรายงาน จะให้ได้ไหมแต่ผมขอสงวนอยู่อันหนึ่งมันมี พระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติเนี่ยเรื่องอาการป่วยเนี่ย เขาพระราชบัญญัตินี้แข็งมากก็คือว่า จะต้อง เป็นความลับ ผมผิดกฎหมายด้วยและไม่มีกฎหมายแล้วพรบพรบข้อมูลส่วนบุคคลสองห้าหกสองเนี่ยมาตรายี่สิบเจ็ดแต่ว่ารายละเอียดอื่นจะมอบให้ครับครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบคุณท่านรัฐมนตรีและ